นี่ผ้าเช็ดไข่มันนี่ไหม ซักตากมันไปทางไหน สวัสดีจ้า ค่ะมื้อนี้นะคะเป็นไอ้ เป็นช่วงค่ำช่วงแลงจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ เรามากิน ก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อั่น ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปจ้ะ แม่กบพาจ้วดจ้ะ ตอนแลงแบบบ่ บ่ บ่อยากกินข้าว บ่อยากกินข้าว อั่น ข้าวเหนียว ข้าว บ่อยากกินข้าวจ้ะ อยากกินเส้น เป็นเด็กเส้นพู้นน่ะ เส้นเหนียวนุ่มดีดียี่ห้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปจ้ะ ต้มโดนเส้นเละจักหน่อยแต่ว่าก็ยังเหนียวนุ่มอยู่จ้ะ อืม ซดน้ำ ผักกับจ้ะมีหยังแหน่ ผักกะเดา ผักกะเดาเดาลิ้น ผักหอม ผักหอมเขาเอิ้นผักหอม ผักหอม หอมหอมจ้ะพี่น้องจ๋า ผักหอม ผักสลัดเจ้าเก่าเจ้าเดิม ผักสลัดผักอิหยัง แซ่บแซ่บกรอบกรอบ ผักกับเราก็มีนี่เลยถั่วงอกจ้ะ ใส่เลยมาจ้ะมาจ้ะ กินแซ่บแซ่บมา กินเผ็ดเผ็ดจวดๆ ซดน้ำก่อน อืม แซ่บ แต่ก๋วยเตี๋ยวอั่นแม่กบบ่ บ่มักใส่น้ำตาลจ้ะ มันบ่แบบ มันบ่ลาวๆ น้ำตาลบ่แซ่บ มาจ้ะ อืม สองแผง อืม อืม น้ำแดงๆบ่แดงบ่แซ่บบ่จั่วจ้ะ อืม สดชื่น บ่ได้กินข้าวแลงนะกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาจ้ะ อืม ลองเบิ่งพี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยว เผ็ดเผ็ดขมขมอำลำเข้ากัน แต่กี้แม่กบก็บ่อั่นบ่กินขมขมดอกจ้ะ บัดนี้ใหญ่มาเฒ่าแล้วมันแบบ ต้องเป็นต้องมีแบบผักต้องผักเป็นยาจ้ะแฮ่งขมแฮ่งเป็นยา ดีต่อสุขภาพพี่น้องจ๋า อืม ขมอำลำจวด หมูเด้งจ้ะ หมูเด้งยังดึงๆอยู่ <laughs> หยอกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอยากให้มีรอยยิ้มนำกันจ้ะอืมใส่สะเดาแซ่บอีหลีแซ่บขมจวดขมแบบอำลำเผ็ดอื้อหือเข้ากันอืมผักเต็มถาดมันปลาหมึกมื้อนั้นยังบ่จบ <laughs> ยังบ่จบต้องกินให้เบิด มันอันเหนียวค่ะพี่น้องจ๋าเหนียวเหนียว อืม มาจ้ะพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆจวดๆหมูเด้งเฮา อืมเด้ง ควันห่วยๆ อืมสะเดา บ่ทันได้ซื้อขาตั้งกล้อง เห็นแต่เลากินมันจั่งแซ่บ เห็นหน้าอั่น ผู้กินหลายมันสิอั่น บ่ค่อยแซ่บ <laughs> ข้อยงดข้าวแลงเดะ ข้อยบ่กินข้าวแลง กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> หมูเด้ง อืม อืมหมูเด้ง นุ่มๆ อืม ผัก อืม ซดน้ำ อืม ได้ อืม ผมแซ่บ หมูเด้ง หมูเด้งแซ่บ เขาปรุงรสมาแล้วจ้ะ นัวแซ่บ กล้อง iPhone นะจ๊ะเนี่ย กล้อง iPhone แบบบ่มีแอปบ่มีหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะ แม่ค้า แม่ค้ากินคอลลาเจนกินกูต้า ผิวดีขึ้น เบิ่งจ้ะ คือสังเกตเจ้าของได้เลย ผิวดีขึ้น อืมคอลลาเจน มันก็ผิวดีขึ้นหลาย ผิวผมเรียบ อื้อหือ สุดยอด กินอย่างต่อเนื่อง กล่องที่สองที่สามรู้เรื่อง รสเข้มข้น บ่ต้องไปแบบหาซื้ออันที่มันแบบว่า ดีจั่งซั้นซี้แล้วก็แบบบ่เข้มข้นน่ะจ้ะ อันนี้ราคาหลักร้อยจับต้องได้พี่น้องจ้า ผิวดีผิวเนียน สุขภาพด้วย อันที่อันดับหนึ่งคือสุขภาพเลยจ้ะ ไผมีกรอบแกรบมีแบบปวดแข้งปวดขานี่คอลลาเจนเลยจ้ะ ช่วยได้ อืม เมียนมันก็น่า แต่หมู่บ้านแล้ว กินบ่เบิดจักเทื่อ จัดเลยพี่น้อง อือหือ ซื้อมาเสียเงินแหละเนาะ กินมันรอด <laughs> อืม มึงนะจ้ะกล้อง ไอโฟน บ่ได้ย่องผิวเจ้าของเลยจ้ะ ที่มันเนียนใส ขึ้นทันตาอีหลีสองกล่องสามกล่อง กล้อง ไอโฟน บ่หลอกบ่จกตาบ่ได้ใส่แอปจ้ะพี่น้องจ๋า หน้ากลับไปตามไว้เนาะจ้ะ แต่มันก็ บ่มีฝ้าบ่มีหยังจ้ะ เดี๋ยวสิมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาถ่าอยู่ เป็นแบบชะลอความแก่พี่น้องจ๋า พาคนละท่า ชะลอความแก่อีหลี ศาสตร์ชะลอความแก่ คือประมาณว่าหยุดเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพอ่ะ ให้มันหยุดการทำงาน แล้วเฮาก็สิบ่แก่บ่เฒ่าบ่แบบตามวัยบ่ขนาดแบบ อื้อหือ เฮ็ดให้เฮาหนุ่มเฮาสาวแบบว่าปานไปฉีดอัน เขาเอิ้นหยังหึไปฉีดอันบ่ให้เฒ่าบ่ให้แก่ของดาราหั่นแหม กินตัวนี้เลย ข้อยท่ากินอยู่นี่พี่น้องจ๋ากินได้ได้ผลลัพธ์แล้วข้อยจั่งสิมาบอกข้อยบ่กล้าขายดอกถ้าเกิดบ่ได้ผลอีหลี ตัวที่จะมาขายคือได้ผลอีหลีเลยมาบอกต่อจ้ะ ข้อยต้องทดลองก่อน สินค้าตัวใดก็แล้วแต่ข้อยสิบ่ยอมสมัครตัวแทนเด็ดขาดถ้าเกิดมันบ่ได้ผลดี อื้อหือ มักตัวแทนไปเลย ของดีนะจ๊ะ บ่ต้องโฆษณาหลาย คนก็กลับมาซื้อซ้ำจ้ะ ก็คือเราอธิบายให้ข้อมูลลูกค้า มันดี อ่ะอ่ะเอาไปลองเบิ่งจักกล่องสองกล่อง ให้เห็นผลก็คือสามกล่อง สองกล่อง กล่องที่สอง กล่องที่สามจะเห็นผลแน่นอนจ้ะ มาเม้ามอยผลิตภัณฑ์ให้ฟังนำ ของดีนี่บอกต่อจ้ะ ถ้าว่าอยากขายได้เงินบ่นี่ก็ส่วนน้อยๆ ถ้าอยากขายได้อยากได้เงินนี่ยี่ห้อใดก็ได้ที่มันถูกถูก ถูกกว่านี้ อย่างละร้อยสองร้อยนี่ก็ขายได้ แต่ว่าอันนี้คือแลกด้วยราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบนี่คือกินแล้วได้ผลกินแล้วคุ้มนี่ ยอมเลยจ้ะ ยอมแลก ได้ผลบอกต่อได้ผลมา อั่น บอกลูกค้าต่อว่าว่ามันได้ผลอีหลี สุขภาพเราน่ะดูแลไปเลยจ้ะ ดูแลไปเลยยาวๆเลยจ้ะ เราสิได้มีแรงมีพลังหาเงิน ร่างกายบ่ดีร่างกายเสื่อมนี่ จั่งใดมันก็เงินก็บ่เพิ่มบ่เติมเด้อจ้ะ มีพลังแรงใจแรงกายนี่ อื้อหือ สู้เลยสู้ตายอีหลีจ้ะ หาไว้ให้ลูก เฒ่ามาก็ลูกก็สบาย แม่กบนี่มีอิหยังช่องทางหาเงินหารายได้นี่อยากเฮ็ดจ้ะ อยากเฮ็ดอยากศึกษาอยากมีช่องทางได้น้อยก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะพี่น้องจ๋า เก็บไปเก็บไป อืมกินผักเบิด ผักคักผักแน่ เห็นผักบ่ได้มันแบบ มันคันแข้วมันอยากกิน เห็นผักแล้วอยากยำเลยจ้ะพรวดๆอืม อื้อหือผิวผมเล็บกระดูกฟัน ยำแคลเอ้ย ยำ ยำ ยำผักไปยาวๆเลยจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้ามาถ้าเบิ่งข่อยเด้อ ข่อยฮอดอันหกสิบแข้วข่อยยังสิยังดีบ่ ข่อยสิถ้าเบิ่ง ข่อยสิถ้าอัปเดต สิฮอดบ่ล่ะหึ <laughs> เมี่ยนมัน อื้อ เนื้อปลาหมึกนี่ หมูแพง หมูแพงกินลูกชิ้นหมู กินอันปลาหมึกกินกุ้งกินอิหยังเฮาอยู่แต่เนาะจ้ะเนาะ หมูแพงโพดจักมันแพงไปไสเนาะ หันมากินปูกินปลาอยู่ในอั่นสาอั่นในนาในบ่อเฮาดีกว่าเนาะลูกพี่น้อง อืม อืม นั่น เนี่ยแล้ว <laughs> เนี่ย อืม ไว้ไหนหรอกพี่น้อง อืม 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 พริกหมู แซ่บๆ อืม เดี๋ยวก่อนอืมอืมอืมแซ่บอืม ขอคำหนึ่ง อืม แซ่บจวด อืม เอ้า ตามนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินก๋วยเตี๋ยวตอนแลง ข้อยบ่ได้กินข้าวเด้อข้อยกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าข้อยมีตัวซอย แต่ก่อนน่ะข้อยลดหุ่นน่ะข้อยบ่กินข้าวแลง แต่ก็มีกินบ้างบ่กินบ้าง ช่วงที่มีตัวซอย นี่จ้ะ แนะนำ อันนี้คือ รูมไฟเบอรี่ รูมไฟเบอรี่ เป็นแบบเชอร์รี่ เป็นผลไม้เจ็ดสี เป็นไฟเบอร์ที่ช่วยดีท็อกลำไส้ กินก่อนนอนเลยจ้ะ กินก่อนนอน สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันจะแบบ มันจะล้างออกมาเลย มันจะขับไล่ล้างออกมาเลย ล้างลำไส้อย่างดี ดีท็อกลำไส้อย่างดีเลยจ้ะ กินก่อนนอนพี่น้องจ้ะ ตื่นเช้ามาท้องแวบ ขี้ออกดีดี ระบายท้องได้ดีเลยจ้ะ ตัวนี้เลย ไฟเบอรี่ อร่อยมาก ไฟเบอร์อีหยัง บ่เหม็นเขียวบ่หยัง เป็นผลไม้เจ็ดสีจ้ะ คิดได้อย่างไร อร่อยมากๆ รูมไฟเบอรี่ ใครสนใจนะคะ กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เบาๆค่ะ ราคาหลักร้อย แต่ได้สุขภาพ ได้ลำไส้ที่สะอาด มันจะล้างลำไส้ มันจะดีท็อกลำไส้ ล้างพุงล้างไส้ออกมาให้เกลี้ยงเลยจ้ะ กินก่อนนอนระบายได้ดีมาก ไม่ใช่ระบายบิด ระบายท้องเสีย ระบายปวดท้อง มันจะระบายเป็นขั้นตอนเป็นสเต็ปของเขาไปนะคะ เป็นรูมไฟเบอรี่จ้ะ เป็นไฟเบอร์เจ็ด อ่า ผลไม้เจ็ดสี หอมหวาน นึกว่ากินขนมพี่น้องจ๋า นึกว่ากินขนมอร่อยมาก ชงกินก่อนนอน น้ำเย็นก็ได้ น้ำธรรมดาก็ได้จ้ะ ชงกินก่อนนอนแล้วจ้ะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อ่ะ ตัวนี้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ตื่นเช้ามานี่ก็คือ อ่า ขับถ่ายปกติจ้ะ บ่ได้มีปวดมีบิดอีหยังเลย โล่งท้อง ตัวนี้จ้ะ เบิดแล้วค่อยกินกล่องที่สามจ้ะ หมดไปแล้วจ้ะ กล่องที่สาม หมดแล้วเกลี้ยงค่ะ กินแล้วผิวดี อันนี้ ไอโฟน ผิวดีคือดีในระดับที่เราพอใจ ไม่ได้ไปแข่งกับคนที่ขาวมากๆอยู่แล้วจ้ะ คือมันจะผิวมันจะผ่องออร่าแห้งโดนแดดพี่น้องจ๋า โอ้พองว่าสั่น ข่อยละอ่อนสอนอ่อนซ่อนผิวข่อย ย่องเจ้าของจ้ะ เพราะว่ากินดีได้ดีได้ผลดีก็เลยมาบอกต่อจ้ะ มาบอกต่อเคล็ดลับผิวสวยออร่านะจ๊ะ บูม กูต้าช็อตพี่โดมเป็นพรีเซนเตอร์จ้ะ คิดเบิ่งพี่โดมน่ะ พี่โดมแบบ พี่โดมล่อคันเทพ คันเทพนะแม่จ้ะ รอคัก คิดเบิ่งบริษัทรวยส่ำใดยิ่งใหญ่ส่ำใดจ้างพี่โดมมาเป็นพรีเซนเตอร์จ้ะ กูต้าช็อตแล้วเพิ่นก็ขาวอยู่แล้วเนาะ มากินนี่แห้งขาว นี่จ้ะกินคู่กัน กินคู่กันจ้ะ ผิวขาวใส ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ คอเข้าคอกระดูก เข้าปวดแข้งปวดขา กินไปยาวๆเลยจ้ะ กินไปสะสม กินเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายผิวผมเล็บนี่ใช้แบบ อื้อหือ มีผลแบบดีมากๆจ้ะ กินไปเลยจ้ะ มันจะช่วยสร้างภูมิอะไรให้ให้แบบสุขภาพดีขึ้นอีกเยอะเลยนี่ กินตัวนี้คู่กัน ตัวนี้คือกินมันเป็นมันเป็นช็อต มันเป็นซองจ้ะ อมใต้ลิ้นไป อมใต้ลิ้นห่างกันก็วันก็ อันเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเขาก็อมไป มื้อละสองสามซอง อยากให้ได้ผล อม อ่า อมไปเลยสี่ซอง เป็นช่วง อ่า ช่วงอาหารว่าง ช่วงเอียงอะจ้ะ อมไปเลย เว้นซับว่างระหว่างวันไป อมไปเลยสามซอง อร่อยมาก กล่องหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันจ้ะ ห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันอร่อยมากมีสิบห้าซองเบาๆคือสารอาหารอัดแน่นมาก มันโดสมันเข้มข้นมันอัดแน่นมากตัวนี้ ตัวนี้ตื่นเช้ามากินเลยอันดับแรก ตื่นเช้ามากินเลยจ้ะเป็นคอลลาเจน ตื่นเช้ามากินอันดับแรกเลยมันจะเข้าซึมเข้า ร่างกายเอาไปใช้งานได้แบบดีมากๆเฮาบ่ทันได้กินข้าวกินอิหยังกินน้ำกินหยังเฮากินตัวนี้เลยตื่นมากินตัวนี้เลยจ้ะนะ สมมุติว่าบางวันอาจจะอยากจะ อยากจะกินน้ำมะนาวน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นล้างลำไส้ก็ได้จ้ะแต่คือกินอันนั้นและอันนี้ก็ไม่ต้องกินก็ได้ แล้วก็ช่วงก่อนกินข้าวอะไรแล้วก็กินตัวนี้ก็ได้หลังจากที่กินน้ำมะนาวน้ำอุ่นอันนั้นก็คือช่วยล้างลำไส้ดีท็อกก็เหมือนได้เหมือนกันจ้ะอันนี้ กินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อนทุกอย่างก็ได้เหมือนกันเปลี่ยนซับกันกินก็ได้พูดถึงอันน้ำมะนาวอัน ก็กินมาตลอดแต่พอมาเจอตัวนี้เรากินตัวนี้ก็ได้สว่างไปกินน้ำมะนาวอุ่นก็ได้นะคะอันนี้คือกินตื่นเช้ามากินได้เลยนะคะกิน กินส่งส่งไปเลย ส่งใส่น้ำ น้ำเย็นน้ำธรรมดาเฮาได้เลยจ้ะเป็นซองผง ผงแบบสีชมพูน้ำสีชมพูนวลนวล สีงามนี่สียังสีเลยจ้ะ นี่อร่อยกินไปเลยคอลลาเจนคิดดู มันจะมี <coughs> มีกลิ่นคาว มีกลิ่นคาวมันบ่ ข้าวอย่างคอลลาเจนจากปลาน้ำลึกอย่างแบบข้าวข้าวแบบเหมือนกินน้ำล้างปลาแหละ แต่อันนี้ไม่เลยจ้ะเหมือนกินน้ำผลไม้ ขนมนะจ้ะน้ำหวานขนมอ่ะแต่ คุณประโยชน์เยอะมากอัดแน่นเต็มโดสนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ กินประมาณวันละสามซองเหมือนกันกับอันเนี้ยอันนี้สามซองอันนี้ก็สามซองเหมือนกันกินระหว่างวัน กินระหว่างวันกินตอนที่ก่อนกินข้าวอะไรตอนท้องว่างตอนอะไรเนี่ยคือกินตัวนี้เลยค่ะ ระหว่างวันหาทานได้เลยค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทสุขภาพดีไม่มีขาย มีแต่จะ มาเปิดใจแล้วก็เอาไปกินจ้ะ นะคะ มีแต่เปิดใจเอาสารอาหารเข้าสู่ร่างกายอันนี้ดีแน่นอนจ้ะบอกต่อนะคะฝากไปด้วยนะคะ ค่ะแม่กบกับ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะนะคลิปหน้ากะมาพบมาพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อนนอนแม่กบก็สิจวดอันนี้เลยซองหนึ่งตื่นเช้ามาท้องแวบวาบ ไม่อ้วนจ้ะไม่อ้วนแต่คือกินในปริมาณที่พอดีกินข้าวแลงอะจ้ะ ยังกินหลายกินเน้นผักกินเส้นน้อยๆมื้อนี้ เส้นอันอันแม่กบก็ใส่ยุบเดียวจ้ะนอกนั้นก็เป็นผักเป็นหยัง ก็คือ เว้นไม่กินข้าวก็ได้อันนี้ยิ่งลดเร็วจ้ะมันจะมีอีกตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้เรา รูดซิปปากไปเลยไม่ทำให้หิว ไม่ใช่ยาที่ทำให้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นเฮ็ดให้เฮาน่ะบ่หิวบ่กินจุ๊บจิ๊บบ่อีหยัง แล้วก็มีตัวซอยดีๆก่อนนอนตรงนี้เลยอันนี้ช่วยเร่งเผาผลาญได้ดีมากๆจ้ะกินมาแล้วทดลองมาแล้วเจ็ดสิบลดลงมาเหลือสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดเอาพี่น้องจ๋าเจ้าคิดว่า ข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยเจาะลูกโป่งออกบ่บ่แม่นจ้ะ กินตรงกินตัวนี้เลยลดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าบ่ดีบ่มาบอกต่อบ่เป็นตัวแทนให้เสียชื่อดอกจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ จั่งใดก็เอ็นดูช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่กบแหน่เด้อจ้ะเด้อ มีคลิปอันหน้ามาใหม่ อั่นแม่กบก็สิสัญญาจะพัฒนาออกมาให้ดี ติดตามกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ไปเบิ่งลูกก่อน ลูกอั่นต้องอั่นอ่อยลูกนอนทุกมื้อจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ